บนนั่นไงข้างนี้ไอ้ข้างล่างก็มีอีกไอ้
เย้ โอเคโอเค
โอ้โหเพียบเลยครับโอ้โหวิ่งครับวิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องดูตุนกา
ดูตูน
อยู่กับเตโชและ
พี่หมา
เฮ้ย
พี่หมู
เฮ้ย
พี่หมี
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเคเอาสักมุก5 บาท 10 บาทก็เล่นกันนะครับ <laughs>
ผม
เอาวันนี้เราไปต่อกันที่โหมดอะไรโหมดอะไร
ครับ หมดโนโม่ดีกว่าครับ
normal นะครับโอเคไปเลย
ไปครับไปครับ
อยู่ในเกม Bed War Minecraft
เบสบอลมาครับ
ไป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 
แป๊บนึงโอเคมืดจังครับ
มาแล้ว มาแล้ววันนี้เราจะมาเจอกันสักตั้งหนึ่ง
ว่าอ๋อ ผม เก็บ
เดี๋ยวพี่หมีจะจัดการมันเอง
ผมได้ดาบไม้อะครับ
ไป
ขุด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 
เอาได้แล้วเนี่ย
โอ้ ใส่ชุดเกราะก่อนเลยครับใส่ชุดเกราะครับ นี่ครับ ให้ทองมาเทียบเลย รู้สึกว่าตอนนี้ผม จะทำอะไรดีผมจะ ต้องการ ไม่ต้องการอะไรละต้องการแค่อันนี้ นี่อีกหนึ่ง
อะไรเนี่ยบลูอะไรเนี่ยเรียกว่าบลูอะไร
บูอะไรไม่รู้
บลู อ่านไม่ทัน
บูบู
บลูบล็อก
บูบล็อก บูบู คิดว่าผมจะชนะ
ไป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 หาแมงมุม
เพื่อจะได้ฆ่าแมงมุม
เพื่อให้แมงมุมมากินเรา
<laughs> ไม่ใช่ เล่นมุกมาที่ปีที่แล้วแล้วนะ
ไป ไปไปไป ไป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 
โอ๊ย ต่อข้าง
สุดท้ายแล้วตกตาย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 
ต้องกระโดดครับเอ๊ะโอ๊ย
ตกใจหมด ไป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 
โอ๊ย
ไหนไหนไอ้ไอ้อะไรไปไปไอ้ เวียนหัว เฮ้ยไอ้
เอ้ยลื่นครับลื่นครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ผมลื่นมากเลยครับตอนนี้
เอาละครับไปตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนครับ
ไม่เจอไว้บนนั่นไงข้างนี้ไอ้ข้างล่างก็มีอีกไอ้
เย้ โอเคโอเค
โอ้โหเพียบเลยครับโอ้โหวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับพระเอกวิ่งครับวิ่งครับวิ่งหนีครับ
ผมวิ่ง
วิ่งหนีครับ
ผมบอกเลย มาแล้วครับเก็บเพชรก่อนโอเค
เฮ้ย หลังครับด้านหลังครับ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 วิ่งครับโอ้โห วิ่งครับวิ่งครับวิ่งหนีครับ
ไม่วนหลูปครับ
พระเอกวิ่งหนีครับพระเอกวิ่งหนีครับไปไหนไม่รอดครับ
นี่
หายแล้วหาย
แต่ผมเกิดใหม่ได้ ผมเกิดใหม่ได้อยู่ครับผมเกิดใหม่ได้อยู่
เก่งจริงๆวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเตียงผมจะหาย
ลุยต่อไป
เตียงผมอย่าทำเตียงผมลง
มาแล้วมันมาแล้วสร้างสะพานให้มันมากินเราแล้วไอ้ซอมบี้มันมาแล้ว
แต่มันไม่ตายเหรอ รู้ไหมว่า
ต้องปกป้องเตียง
มันน่ะ
เพราะ นี่คือสงครามมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งหนีอีกแล้วครับโอ้โหวิ่งหนีครับวิ่งเอาไม่มี เฮ้ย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 ไปไหนไปไหนชิงฆ่าตัวตายก่อนครับแหม
ยังไม่ตาย ผมไม่ยอมตายครับ
โดดมาก็เจอเลยนะครับมันอยู่นู่นไง อ้าว เตียงครับล้อมเตียงไว้ก่อนครับกลัวเตียงหายครับสงครามเตียงครับเนี่ย หนีไม่ได้ครับ ไม่มา ออกไปไม่ได้ครับตอนนี้มัน ไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ3 คนแล้วมาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับจนมุม ไม่รอดครับหลบไม่รอดย่องไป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 ย่องเอา
อีดาบทองด้วย ไม่มีตัวอะไรนะผมได้ดาบทองด้วยครับ ดีมาก Eye of Ender ผมได้ Eye of Ender นะครับ พ
ย่องไป่
อไม่รู้จักครับ
มา
ไม่ใช่พ่อครับเจ้าหมีต่างหาก
<laughs> เจ้าหมีไปซ่อมไฟครับ มาแล้วครับ
ขอแอปเปิลทองหน่อยครับลุงตู่ ผมขอแอปเปิลทองหน่อยไม่เอานี่ก็ได้นี่ก็ได้ ไม่เอาแอปเปิลทองหรอกผมเอาระเบิดไปฆ่ามันดีกว่าผมว่าเนาะ เจ้าหมี <laughs> โอเคครับรู้สึกว่า
โอเคครับรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะตายอีกรอบแล้วครับไปครับ ไปครับ ไปอะไรยังไม่มีอะไรเลย
ไม่ผมเจอมังกรต่างหาก
ดราก้อน
ดาก้อน
ดราก้อน
ออกไป
ดราก้อน
โอเคตาย
โอ้โห โดนตาย
ใครตบมือนะครับ ไม่มีใคร
ไม่มีใครตบมือครับสู้ไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายครับ
มีแต่ผีครับ
ไปนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะไปแล้วครับไปกับเตโชครับ
ยู
พี่หมีอยู่ข้างหน้าเตโชครับเอาครับ
อ่ะ
พี่หมีคิดว่าเตโชจะสละชีพหรือเปล่าวิ่งหนีครับโอ้โห วิ่งหนีครับวิ่งหนีครับโอ้โห
ผมขอเอานี่ก่อน
ทำใจครับวิ่งมาทำใจครับวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อแล้วก็วิ่ง
โอเค
ตายครับโอ้โห
ผมไม่ตายครับรู้ไหมผม รู้ไหมว่าผมมีที่ teleport ผม teleport ได้มาดิครับ
มา teleport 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 มาครับ
มาดิครับมาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนดิไปไหนดิไปไหนดิเฮ้ยไปไหนดิเอา ไปไปไป ไม่ทันแล้วด้านหลัง ตัดสินใจตัดสินใจยังไงตัดสินใจ
อะไรนะครับ
โดนฆ่าตัวตาย
ผมจะไม่
มาเกิดไหม
ทำใจไม่ได้ โอ้ยเบสบอล
ดูเด็กเอา เตรียมโดนทำลายครับโอ้โหเด็กไป
เอาไปครับระเบิดอ้าวไม่เอาเหรอโอเคนะผมกระโดดฆ่าตัวตายดีกว่า
แล้วครับ โอ้ย โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
เตียงสีน้ำเงินโดนทำลายไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะปกป้องได้ครับ เตโชปกป้องเตียงไม่ได้ครับ ปกป้องไงครับวิ่งหนีตลอดครับเนี่ยครับโอ้โหจะปกป้องเตียงได้ไหมครับเอา
วิ่ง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 
วิ่งไม่ได้วิ่งหนีได้ไหมครับโอ้โห
เว้ย
เหมือนจะเก่งครับแต่บ้าครับโอ้โหน้ำลายย้อยไปแล้วครับโอ้โห
หนวดนี่
โอ้โหไม่มีเหลือแล้วครับตอนนี้คอมพิวเตอร์เปียกหมดแล้วครับ
ผมจะไม่ให้
ดูก่อนอยู่ไหน อยู่ไหน
อันนี้มันบ่อน้ำมันเนี่ย
เอา
ผมจะตาย เหลือหัวใจเดียวครับ
Nice try. Keep going.
วันนี้
ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
อย่าลืมกด
ไลค์และ Subscribe
และ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ้ย